กราบสวัสดีพี่น้อง ชาว BarFlairJackie ทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะฮะผมจะมา บอกว่าทำไมผมถึงไม่อัพคลิปสักทีนะครับ แล้วก็ ไม่ไลฟ์สดแล้วนะครับ เพราะว่า คือช่วงนี้ผมขายของ ทุกวันแล้วทีนี้ มันก็เลยไม่ได้มีเวลามาเตรียมของจัดคอนเทนต์หรือว่า ไปซ้อมท่าที่จะเอามาโยนเลยนะครับผมคลิปที่อัดได้ก็จะเป็นพวกคลิปที่แบบว่าอยู่ในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเอามาลงในช่องบาร์เนี่ย ผมกลัวมันจะรกไง มันจะรกอะไรที่เกี่ยวกับบาร์ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมเป็นบาร์เทนเดอร์มา 4-5 ปีใช่ไหม อยู่กับเหล้าอยู่กับการชงค็อกเทลคือมาตลอดเวลา ซึ่งมันก็เลยแบบรู้สึก เบื่อนิดนึงนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยนะ ผมก็เลยใช้ถือโอกาสที่แบบที่ทำงานเขาหยุดใช่ไหม ออกห่างจากบาร์ เพื่อที่จะแบบว่าพักเรื่องบาร์ไปก่อนนะครับผม ก็คืออยากจะลองทำอย่างอื่นดูบ้างนะครับ แต่ผมก็ไม่ทิ้งบาร์นะ คือ มันอารมณ์เหมือนกับมหาลัยเหมืองแร่ มหาลัยเหมืองแร่ใครเคยดูป่ะ พอถึงช่วงหนึ่งเราก็ต้องแยกกันไปก่อนเพื่อที่จะไป พักผ่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาอีกทีนึง ซึ่งผมตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่า ภายในเดือนหน้านะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไป ก็จะอัพคลิปรัวๆเหมือนเดิมนะครับ อาจจะ อาทิตย์ละ 2-3 คลิปนะครับผม ก็จะอัพให้รวมรัวๆเลยนะครับ เพื่อที่เป็นการ ทำให้หายคิดถึงกัน คือช่วงนี้ก็ ขอ พักเรื่องบาร์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเขียนบอกในชุมชนอยู่ แต่ว่าอาจจะมีน้องบางคนที่เขาไม่เห็น นะครับ ก็เลยมีการมาทวงคลิปบ้างทั้งใน Facebook นะครับผม แล้วก็ ในอื่นๆก็มาถามแหละ อย่าเรียกว่าทวงเลยคือมาถามว่าพี่ไม่อัพคลิปแล้วเหรอ หรือว่าอะไร ผมก็ตอบทุกคนนะว่า อ๋อช่วงนี้พี่ขอพักก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่ากลัวคนอื่นจะมีคำถามเหมือนกัน แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าผมเลิกทำไปแล้ว แล้วจะ หนีกันไปนะครับ ผมก็เลยมาบอกไว้ในตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าขอพักเรื่องบาร์ก่อนแล้วกันนะครับ คือช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับ ก็อย่าให้เป็นอะไรไป เพราะว่าช่วงนี้ประเทศก็กำลังฟื้นฟูนะครับผมกำลังดีขึ้น อย่าให้ตัวเองเป็นอะไรไปซะก่อนนะครับ ทุกอย่างจะดีเองนะครับ ก็ถ้าใครคิดถึงผมนะครับ อยากจะดูผมแต่ว่าไม่เกี่ยวกับบาร์นะก็ไปติดตามได้ที่ช่องที่มีชื่อว่ามีเมียเด็กนะครับคำว่ามีเป็นภาษาอังกฤษ ME แล้วก็ภาษาไทยเมียเด็กนะผมพิมพ์ไปแล้วก็จะเจอผมนะครับทำช่องกับแฟนนะฮะ ก็ เป็นอะไรที่ตลกฮาๆแต่ไม่เกี่ยวกับบาร์นะแต่ถ้าต้องการจะดูอะไรที่มัน ตลกอ่ะก็เข้าไปดูได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผมแล้วก็ช่องมีเมียเด็กด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันเดือนหน้า